สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับ เจ็ด ตำแหน่งที่บริษัท Milot Laboratory นะคะ เพื่อนๆที่สนใจตำแหน่งงาน ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันด้วยนะคะ บริษัท Milot Laboratory จำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต พนักงานคลังสินค้า พนักงานติดรถส่งสินค้า พนักงานควบคุมเครื่องจักร พนักงานตรวจสอบคุณภาพ พนักงานทำความสะอาดค่ะ พ่อบ้านหรือแม่บ้าน แล้วก็พนักงานขับรถส่งสินค้านะคะ โดยต้องมีใบขับขี่ทสี่กันด้วยค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ วุฒิการศึกษาระดับป หก ขึ้นไป สามารถเข้ากะแล้วก็ทำ โอ ที ได้นะคะ สามารถเดินทางมาปฏิบัติงานเองได้ค่ะ ทุกตำแหน่งทดลองงาน เก้าสิบ วันนะคะ สวัสดิการที่จะได้รับค่ะ มีค่า โอ ที ค่าเบี้ยขยัน ค่าอาหาร ค่าเดินทางต่อวัน ค่ากะกลางวัน ค่ากะกลางคืน ประกันสังคมค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ประกันกลุ่ม โบนัสประจำปี ชุดยูนิฟอร์มนะคะ อบรมพัฒนา กีฬา และงานเลี้ยงปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ค่ะ และ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า หก หก ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือจะเข้าไปสมัครด้วยตนเองค่ะ ที่บริษัทตามที่อยู่นี้นะคะ แปดสิบสี่ทับห้าสิบห้า ค่ะ หมู่ สิบเอ็ด ซอย ธนสิทธิ์ ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วก็เข้าไปสมัครกันได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ